ชื่อนางสาวนภธร มคพิมพ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเกรซค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานทำงานด้านบัญชีค่ะ
ชื่อนางสาวปริชัดทองทั่ว ชื่อเล่นน้ำฝนค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานด้านบัญชีค่ะ
ผมนายวุฒิชัยเม่งติ่งครับ ชื่อเล่นชื่อคีครับ เป็นนักศึกษาฝึกงานตำแหน่งบัญชีครับ
ก็มีความสะดวกสบาย รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีโปรแกรมอื่นๆเข้ามาช่วยได้มากมายค่ะ
การทำงานในปัจจุบันมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น เนื่องจากมีระบบเข้ามาช่วย
มีความเรียบง่ายขึ้นเยอะครับ เพราะว่ามีโปรแกรมบัญชีเข้ามาช่วยในหลาย ๆ เรื่องครับ
บางโปรแกรมนะคะที่อาจมีความซับซ้อนและยุ่งยากต่อการใช้งาน อาจจะต้องเป็นผู้มีประสบการณ์มาก่อนถึงจะใช้โปรแกรมนี้ได้ค่ะ
การทำงานบัญชีมีเอกสารที่ค่อนข้างเยอะอาจเกิดการสูญหายได้ค่ะ
ข้อผิดพลาดในการบันทึกบัญชีผิดฝั่งครับทำให้งบไม่ดุลกันครับ
สามารถเข้ามาช่วยได้นะคะ เพราะว่า AccRevo The Book เนี่ยไม่มีความซับซ้อนและใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ
ช่วยค่ะ เพราะ AccRevo The Book สามารถถ่ายรูปเอกสารและเอาเข้าไปเก็บในระบบได้ค่ะ
ช่วยได้ครับ เพราะว่าถ้าเราลงทั้งสองฝั่งไม่เท่ากัน AccRevo จะมีการแจ้งเตือนให้เราเลยครับ